โครงการปรับปรุงส่งเสริมศักยภาพการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรในชุมชน วิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยตำบลคลองห้า ได้ดำเนินการรวมกลุ่มสร้างงาน สร้างอาชีพเสริม ให้กับสมาชิกในชุมชน เพื่อส่งเสริมอาชีพนอกภาคการเกษตร ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กิจกรรมที่กลุ่มวิสาหกิจได้ดำเนินการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ได้แก่ หมี่กรอบสูตรโบราณ และน้ำพริกต่างๆ ซึ่งเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ที่ใช้วัตถุดิบภายในท้องถิ่น เช่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ของเกษตรกรที่ได้รับการตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย จี เอ พี มาแปรรูปเพื่อจำหน่ายในชุมชน กลุ่มมีความต้องการเพิ่มกำลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค และมีมาตรฐาน อย เพื่อเพิ่มความมั่นใจในความปลอดภัยของผู้บริโภค ซึ่งการจะได้รับการรับรองมาตรฐาน อย นั้น ต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบความเหมาะสมของสถานที่ตั้ง และอาคารผลิต เครื่องมือ เครื่องจักร และอุปกรณ์ในการผลิต จึงจัดทำโครงการปรับปรุงส่งเสริมศักยภาพการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรในชุมชน เพื่อเพิ่มมูลค่าและความน่าเชื่อถือในตัวผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม อีกทั้งยังเป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน และผ่านพ้นวิกฤตช่วงภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ไปได้ เป้าหมายคือ สมาชิกวิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยตำบลคลองห้า จำนวน ยี่สิบ ราย และเกษตรกรในพื้นที่จำนวน สามสิบ ราย ระยะเวลาดำเนินการ เดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า งบประมาณทั้งสิ้น สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาท
ผมจำนงบุญเขตเป็นประธานกลุ่ม เรามีสมาชิกอยู่ ยี่สิบ คน ต้องขอบคุณรัฐบาล ขอบคุณทางกรมส่งเสริมการเกษตรที่จัดงบให้ตามมาตรการที่สี่ ทำให้กลุ่มได้งบประมาณที่จัดตั้งโรงเรือน จัดซื้ออุปกรณ์วัสดุการผลิต ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนอกจากนี้สมาชิกของกลุ่มยังมีรายได้มาทดแทนในภาวะภัยแล้ง
ศรีนวลทิพาพงศ์ภากาพันธ์ เหรัญญิกกลุ่มเกษตรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยตำบลคลองห้าก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ได้มอบมาตรการที่สี่คือการช่วยเหลือเกษตรกร นอกจากวัตถุดิบที่เราช่วยช่วยซื้อจากเกษตรกรแล้วเรายังได้ในเรื่องของ ในเรื่องของอุปกรณ์ในการผลิตที่เราสามารถผลิตได้มากเพิ่มขึ้น
คือทางเราก็ดีใจนะที่รัฐบาลมี งบประมาณลงมาหาเรา คือทางเรามันก็ไม่มีงานทำกันอยู่แล้ว แบบชาวบ้านที่ภัยแล้งประสบภัยแล้งเขาก็ไม่มีรู้จะทำอะไร ขอขอบคุณไว้ณตรงนี้